ตลอดการสัมภาษณ์เหรอคะ
นี่ไง daddy อุ้มเหมือนหม่ามี้เลย เหมือนหม่ามี้อุ้ม โอ้ย
พี่กรณ์บอกว่ากลัวลูกสน
ไปแล้ว
แต่ดูท่าทางไม่สน
แล้วพี่ลิต้าก ล้ามกล้ามแม่ขึ้นแล้ว
โอ้ย
โอ้อาตอนแล้ว
จบละจบละรถตกลงมาแล้วหม่ามี้จะสัมภาษณ์ได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่ว่าให้ไอ้นี่ก่อนมั้งเอ้ยเขาจะเอางานก่อน
ได้น่ารัก
มา daddy อุ้มมา
daddy อุ้มได้ไหม
ให้ daddy อุ้มไหม
daddy อุ้ม
โอ้
ไม่เอารถไปใส่
ออฟเอาไปงานให้เขาก่อนนะ
ไม่เอางั้นหม่ามี้หม่ามี้ฝาก
ออฟเอาเรื่องงานให้เขาก่อน
ฝากกับพี่
ได้เริ่มไปได้
ได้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 ค่ะได้
แม่
แต่ดูแล้วไม่ไม่ซนแบบซนไหมครับไม่ซนหรอกเนาะ
ก็ซนประมาณหนึ่ง
ประมาณนึง
<laughs> ประมาณหนึ่ง
แบบควบคุมได้
ได้
อยากเลย
นี่เริ่มรู้เรื่องเลยมีความคิดเป็นของตัวเอง
แต่เขาชอบออกสื่ออะครับ แต่ดูชอบชอบออกสื่อ
ไม่กล้าไม่กล้า
อ่ะโอเค
อะไรอะเห็นไหม
โอเคโอเคได้ค่ะให้เขาสบายใจอยู่ตรงนี้แหละ
ได้ครับ
สบายใจอยู่ตรงนี้
สบายใจ
เอาตัวนี้
ค่ะ
ลิต้าเองกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของโครงการนี้
อืม
ก็มามาช่วยเป็นกระบอกเสียงของโครงการดีกว่าค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะกับ Angel Miracle นะคะ ก็คือปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจทำมาหนึ่งปีแล้ว แล้วก็ระดมทุนในการจัดซื้อตู้อบที่เปรียบเสมือนครรภ์มารดานะคะ ที่ทำให้เด็กเนี่ยสามารถรอดชีวิตได้จากเด็กที่ตัวเล็กๆคลอดก่อนกำหนดก็สามารถโตเป็นเยาวชนแห่งชาติได้ค่ะ
เห็นว่าปีที่แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างจะดียอดบริจาคค่อนข้างจะเยอะสำหรับปีนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายๆคนเด็กๆหรือพ่อแม่ต้องตื่นตัวกับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับพี่ลิตาพอได้ข้อมูลแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะก็คือ ตอนตัวริต้าก็รู้สึกต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้ร่วมบริจาคทุกคนนะคะ ในประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ช่วยกันบริจาคเข้ามานะคะ ก็เป็นเงินจำนวนเยอะมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย
พอแล้วเก็บ
ค่ะ
คุณอยากจะพูดด้วยใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ
คุณอยากจะพูดด้วยใช่ไหมคะหม่ามีว่าเดี๋ยวนะ
ชวนพี่ๆแม่ชวนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ได้ครับเข้าใจ
ขอว่า ว่าเขาจะไม่หยุดนิ่งๆแน่ๆค่ะ
แต่น่ารัก
ก็คือว่าคือตัวริต้าเชื่ออยู่แล้วว่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าเด็กทุกคนนะคะควรที่จะเข้าถึงการรักษานะคะ แล้วก็มูลมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กเนี่ยเป็นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลเดียวของประเทศไทยนะคะ ที่รักษาเด็กโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากที่มาทำข่าววันนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้คนเข้ามาทำบุญกับทางมูลนิธิเด็กเยอะๆค่ะ
เป็นเพราะเราเป็นแม่ด้วยไหมคะเลยเข้าใจตรงจุดนี้แล้วก็อยากจะแบบส่งต่อให้กับ
ใช่ คือจริงๆแล้วตั้งแต่ริต้าเป็นแม่นั่นแหละค่ะ แล้วริต้ารู้สึกว่าเราก็จะ เซนซิทิฟ กับเรื่องพวกนี้เวลาเราเห็นเด็กป่วยเข้าไม่ถึงการแพทย์ เราก็รู้สึกแบบเราก็สงสารนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เรามามีลูกริต้าว่าบริบริบทความคิดเราเปลี่ยนไปความคิดความรู้สึกเราเปลี่ยนไป
อืม
เรารู้สึกให้ความสำคัญกับเด็กมากขึ้น แล้วก็การเราเห็นเด็กเนี่ยเราก็จะรู้สึก เซนซิทิฟ มากขึ้น แล้วก็โรงพยาบาลนี้ก็เป็นโรงพยาบาลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าลูกจะไม่สบายหรือป่วยหรือมีอาการอะไรก็แล้วแต่อย่างรอบเนี้ยก็ค่ะก็คือ เอ่อ เราช่วยเด็กให้มองเห็นนะคะ ลดการตาบอดไทยในประเทศไทยให้น้อยลงค่ะ
มันเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆหนูๆรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติน่ะค่ะ เขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ใน
ในการเติบโต
การเติบโตของเราอีกยาวนาน แล้วก็พยายามรักษาอาการเจ็บป่วยเขาให้ได้ เขาจะได้มีโอกาสในการเป็นบุคคลเยาวชนที่ดีของประเทศไทยต่อไปค่ะ
คุณกรณ์เองก็พร้อม support ทุกๆกิจกรรมที่พี่ริต้าแบบมามีส่วนร่วม
ใช่ครับก็คือก็คุยกันตลอดเวลาเราเขาไปทำกิจกรรมนี้เราก็แบบว่าดีใจเพราะว่าคืออย่างที่ริต้าบอกว่าพอบริบทเราเปลี่ยนไปณปัจจุบันเราเป็นพ่อแม่แล้วก็ตอนเด็กๆเวลาเราโตมาเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีความสุขกับการได้รับแต่ปัจจุบันพอเราโตขึ้นพอเราเป็นพ่อแม่คนการมีความสุขจากการได้ให้มันก็เป็นอีกความสุขอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตัวพี่กรณ์เองก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลด้วยค่ะ อย่างวันนี้เขาก็มาร่วมบริจาคด้วยค่ะ ค่ะ
สำหรับปีนี้ครับโครงการสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรืออะไรอย่างนี้ก็
ค่ะ
สามารถ
สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะ ใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเข้ามาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ สำหรับแม่ๆผู้ปกครองที่ เอ่อ อาจจะเห็นลูกมีอาการป่วยหรือไม่แน่ใจว่าลูกจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็อยากให้เร่งเข้ามาให้เร็วที่สุดนะคะ ที่นี่มี มีหมอ มีคุณหมอ มีบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่งมากๆจริงๆ ตัวริต้าก็ได้เข้ามาเยี่ยมโรงพยาบาลหลายรอบมากเลยค่ะ
รวมถึงคำแนะนำต่างๆด้วยเนาะครับ
ใช่ รวมถึงคำแนะนำต่างๆด้วย
ล่าสุดเห็นว่ากวินเริ่มไปโรงเรียนแล้วล่ะคะ
ใช่ กวินก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เขาก็จะเริ่มเข้าสังคมแล้ว แล้วก็เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วค่ะ ค่ะ
เราเราเป็นยังไงบ้างคะพอลูกต้องเริ่มไปเข้าโรงเรียนไหมอาจจะเป็นช่วงเวลายังสั้นๆอยู่อะไรแบบเนี้ย
โอ้ ช่วงแรกๆเราก็ลุ้นกันมากเลยว่าเขาจะอยู่ได้ไหม เขาจะเป็นอะไรไหม เขาจะกินนอนจะเป็นอะไรไหม คือ คือริต้าเชื่อว่าคุณแม่ทุกคนก็จะเป็นห่วงเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็พอเราเห็นว่าเออลูกเราพัฒนาการดีขึ้นหลังจากไปเรียนนี่ก็เป็นอะไรที่แบบดีใจเนาะ
ใช่ครับก็ก็เห็นได้ชัดเพราะว่าคือตอนนี้กลับมาเริ่มเริ่มเพราะโรงเรียนจะมีสอนภาษาจีนด้วยก็จะ
ค่ะคุณพ่อพูดอะไรหน่อย
อ่า
กลับมาเริ่มพูดภาษาจีนกับใส่พ่อแม่ซึ่งตอนนี้พ่อแม่ก็ต้องทำการบ้านหนักพอๆกับลูก <chuckles> ใช่ครับ
ใช
มี feel แบบแอบเกาะรั้วดูความเป็นไปอะไรขนาดนี้ไหม
่ โอ้มีอยู่แล้วค่ะ ก็ไปส่องเลย
เออ
วันแรกก็เป็นอะไรที่แบบตื่น ตื่นเต้นที่สุดเนาะ
ใช่ใช่
ก็คือวันแรกเขาจะมีอาการร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็จะแบบไปลุ้นเขาจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหลังๆนี่คือพูดเป็นภาษาจีนออกมาเลย
แต่ก็สบายใจเพราะวันแรกพอตอนเช้าไปส่งร้องไห้พอไปรับก็ถามว่าโอเคไหมพรุ่งนี้มาไหมบอกมาก็โอเคสบายใจ
เออ ชอบ
แสดงว่าพ่อ
หลังจากนั้นก็ไม่มีร้องอีกก็โอเคแล้วเขาน่าจะปรับตัวได้ครับ
แสดง ถือว่า
ค่ะร้องวันเดียว
ถือว่าพ่อแม่เซอร์ไพรส์ไหมคะ
อะไรนะครับ
ว่าเราแบบถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมว่าลูกแบบโอเคแบบว่าปรับตัวง่าย
ลูกเข้ากับที่โรงเรียนได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเซอร์ไพรส์ไหมไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้ต้องให้เครดิตภรรยาเพราะว่าคือเหมือนเขาก็เตรียมตัวลูกมาประมาณนึงคือก่อนไป
กับการไปโรงเรียน
พาไปเรียนค่ะ
เข้าโรงเรียนก็พาไปแบบพวก playgroup พวกอะไรอย่างเงี้ยคือ่
ใช
กวินก็เขาก็จะคุ้นเคยประมาณหนึ่งกับการบางทีต้องอยู่กับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่แล้วก็คืออย่างตัวริต้าก็จะพาไป playgroup พามาเจอพี่ๆ เจอเพื่อนๆ พาออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะไม่กลัวคนแล้วเขาก็ไม่ตื่นคน แล้วก็
ครับ
เนี่ยเรียนรู้เร็ว แล้วก็เราก็เหมือนโตไปพร้อมกับเขานะ เพราะว่าการเป็นพ่อแม่ก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรกับเรื่องภาษาจงภาษาจีนอะไรอย่างนี้ก็คือน้องมี
ค่ะ
ก็ต้อง
ความสนใจด้านภาษาเลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปถามขอคลิปมาเลยว่าสอนอะไร
<laughs>
เพราะว่าเขาขึ้นรถมาแล้วเขาก็ร้องเพลงเป็นเพลงจีนเลยนะแบบ
ใช่ใช่
เออ
ชีชีโช ชีชีโชเลยตั้งแต่ฮะร้องอะไรทำไมเราไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปขอคลิปมาแล้วเราก็ต้องฝึก
เออ
เพื่อเราจะได้ร้องกับเขาได้ค่ะ
เออเริ่มมีเรื่องเล่าจากโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เขาก็จะมาเล่าว่าเขามีเพื่อนชื่อนู้นชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกไปเยอะไหมครับตั้งแต่เข้าโรงเรียนมาแล้วตอนนี้พูดเก่งขึ้นหรือ
ใช่
มีความ
ก็
อยู่ท่ามกลางคนได้
โตขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เยอะมากๆเลยอย่างวันนี้อย่างวันนี้กวินก็มาด้วยนะคะเราก็ลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะตื่นคนไหมจะงอแงไหมอย่างวันนี้เขาก็น่ารักแล้วก็ไม่ตื่นคนเราก็รู้สึกดีใจที่เขาเขาก็เข้ากับคนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวใช่ไม่กลัวค่ะ
เข้ากับคนอื่นได้ดี อืมไม่กลัวคนใช่ไหมครับ
ตอนลูกไป
อืม
ค่ะ
โรงเรียนก็คือลูกปรับตัวได้แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะเพราะว่าต้องมีเวลามีเวลาว่างแล้วมีเวลา
ก็เริ่มจะมีเวลาว่างแล้วค่ะอย่างช่วงเช้าก็จะจัดตารางทำอะไรของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแต่เราก็ยังทำหน้าที่ไปรับไปส่ง
ครับ
ลูกทุกวัน
ผมส่วนมากจะไปส่งเพราะว่าเขาจะเลิกตอนเวลาที่ผมประชุมพอดี
อ๋อ
<laughs> ก็จะหลักๆผมจะไปส่งอะไรเงี้ยลิต้าก็จะไปส่งด้วยแต่ละหน้าที่รับก็จะเป็นลิต้าเป็นหลักครับ
ค่ะ
ใช่
พอลูกเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเนาะลูกคนที่สองจะมาเลยไหมคะ
ค่ะ
<laughs> อย่าหัวเราะนาน
ค่ะ ก็จริงๆแล้วพี่กรณ์ก็ไม่เคยกดดันนะเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของ
อ่า
อืม
ธรรมชาติว่าแบบ
ค่ะ
ถ้ามาก็มานะแต่ถ้ามันไม่ไม่มีไม่มาจริงๆก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม
แต่ว่าก็เขาก็ไม่เคยกดดันอะไรเราเลย
ไม่ไม่กดดันแต่ก็ลุ้นอยู่เล็ก
เอ้
อ่า
แสดงว่าพี่กรณ์อยากมี
ยแอบลุ้น
ๆแต่ก็อยากให้เขามี
แสดงว่า
อยาก
พี่น้องอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออการต้องแบบแบ่งปันอะไรมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วจริงๆตัวกวินเองเขาเคยมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมคะว่าอยากมี baby มีน้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อยากมี baby
เออเมื่อกี้เขาพูดเลยเมื่อกี้ตอนพี่ปูถามว่าอยากมีน้องไหมเขาบอกอยากมีเขาตะโกนออกมาเลยค่ะเมื่อกี้ค่ะ
เออ
แล้วเขาก็แบบบอกว่าอยากมีผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเขาบอกผู้หญิงและผู้ชายคือเอาสองคนเลย
แปดเลยนะคะ
คุณแม่ว่าไง
ใช่
คุณแม่
บ้าง
เมื่อกี้
ปาดเหงื่อเลย
เมื่อกี้เลยค่ะเพิ่งเพิ่งพี่ปูเพิ่งถามเมื่อกี้เลย
เออ
อืมคือคือลิต้าเองก็คือปล่อยเป็นธรรมชาติไม่ได้แบบว่าเออฉัน
ค่ะ คือคือก็คือตอนนี้เราก็ให้เป็นเรื่องของธรรมชาติว่าเออถ้า
อะไร
อืม
จะจะมีก็มีแต่ถ้า
อืม
จะไม่มีก็ไม่มีก็ยังไม่ได้แบบ
อืม
ว่าจะต้องอะไรยังไงอะค่ะค่ะ
แต่ว่ายังไม่มา
ใช่ค่ะ
แต่งานบันเทิงก็ยังไม่ใจอ่อนที่จะกลับไปเพราะว่ามีเวลาว่างขึ้นมา
ก็คิดถึงมากเลยนะคะก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ว่ายังไงอะไรก็คิดถึงเหมือนกันค่ะก็ยังไม่หายไปอย่างวันนี้ก็ได้เจอหน้าพี่ๆก็ยังมีผลงานอยู่ในโฆษณาบ้างใน
อืม
ad อะไรต่างๆบ้างก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ว่าละครอาจจะยังไม่ได้รับค่ะ
อีกนานไหม่วางแผนไว้อีกนานไหมคะว่า
เอออีกนานไหม
ถามคุณ
ถ้าจะกลับ
พี่ลิต้า
สามีว่ายังไงคะ
อุ้ย
จริงๆแล้วแล้วแต่หมดเลยคือจริงๆก็บอกบอกทางริต้าเหมือนกันว่าคือละครก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นมีบทที่ถูกใจหรือว่า
โยนละ เออ
ค่ะ
รู้สึกบทอะไรที่มัน challenging ก็ไม่ไม่ติดอะไรเงี้ยครับเพราะละครเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายสั้นลงเยอะเนาะไม่
ค่ะ
อ่า
ได้ถ่ายเป็นปีเหมือนสมัยก่อนใช่
แต่มันอาจจะมีข้อจำกัดเยอะขึ้นไหมคะด้วยความที่เราเป็นแม่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยบทมันอาจจะต้องยังไงหรืออะไร
ใช่ ใช่เราก็อาจจะแบบมีความ concern ใน ในตัวริต้านิดหน่อยบางทีว่า เอ๊ะ แล้วลูกเราจะ เราจะมีเวลาดูแลลูก ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงนี้นิดหนึ่งอะค่ะ ที่ยังติด ติดใจอยู่ เพราะเขาก็ยังเด็กอยู่เหมือนกัน
ก็ยังมีความกังวลตรงด้านนี้ว่าเออกลัวลูกแบบ
กังวลเรื่องลูก ใช่ว่าเฮ้ย
เออ
เรา เราจะบริหารจัดการเวลายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ทุกวันนี้ยังมีผู้จัดมาจีบๆอยู่ไหมคะ
ก็มีมีบ้างค่ะ
หรือว่า
เล็ก ๆ น้อย ๆ ค่ะ ก็ถามมากกว่าว่า
อืม
รับละครไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่
คุณสามีไฟเขียวแล้วนะคะพี่ลิต้า
คุณสามีไฟเขียวเหรอคะ?
ไม่ไม่ติดครับ
อ่
ไม่ดี
ไม่ติด
า
ก็อะไรเขา happy เราไม่ติดครับ
หรือว่ารอให้มีคนที่สองก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับ
ดีกว่าไหมคะ?
ให้โตไปเลยทีเดียวแล้วก็
ยังไงดีคะ?
ให้พี่ลิต้ากลับไปรับงานในวงการบันเทิงละครแบบเต็มตัวเลย
ก็จริงๆแล้วแต่ดวงเลยเพราะคนที่สองก็ยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
เออ แต่ว่าพี่กรณ์ก็ลุ้นอยู่ใช่ไหมนะตอนนี้
<laughs> ก็เล็กๆเล็กๆครับ
เล็กๆอ้อนอ้อนอ้อนไหมครับก็มีอ้อนไหม
ครับ ออนบ้างครับ
เอออันนี้อ้อนออกสื่อเลยนะครับให้พื้นที่เลย <laughs> จะได้มาเร็ว
ครับ
อ้อนประมาณพี่มิกเมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
แล้วอย่างเรื่อง
<laughs> ค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่พอมีลูกแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาพักหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างคะมันดีแบบต้องปรับตัวหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับจูนไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คือจริงๆก็คุยกันตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนมีลูกตั้งแต่แต่งงานว่าสุดท้ายถ้าวันหนึ่งมีลูกแล้วเนี่ยเราก็จะจะไม่ลืมความแบบว่าเออตอนความสองคนความเป็นแฟนกันเพราะ
อ่า
นานๆทีเราก็จะมีเหมือนทริปที่เราไปกันแค่สองคนก็จะมีโครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่นะครับ
อ่า
ก็เหมือนเออเหมือนไปฮันนีมูนกันสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าคือสุดท้ายผมว่าเรื่องของอ่าหน้าหน้าที่พ่อแม่ก็อย่างหนึ่งหน้าที่สามีภรรยาก็ต้องไม่ลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องหมั่นเติมเต็มตลอดเวลาไม่ให้มันรู้สึกแบบว่าเออจืดชืดหรือว่าละเลยกันไปไม่มี
ผมว่าคนเราอยู่ด้วยกันมันก็ต้องเหมือนแบบมีการแบบว่า refresh นานๆทีเนาะมันจะได้แบบว่าเออแบบว่าปรับจูนกันทุกให้ทุกอย่างมันราบรื่นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า อ่า
มีแบบว่าช่วงต้องเตือนไหมคะว่าเธอลืมฉันแล้วนะมีแบบแบบสนใจลูกอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมกันบ้างไหมคะ
ช่วงแรกๆก็มีบ้างแต่ว่าก็ต่างคนต่างเห่อเข้าใจได้ครับใช่ครับใช่
อ่า
<chuckles> ก็พยายามดูแลเนี่ยค่ะ ก็ทำหน้าที่ ล คุณแม่ด้วย ก็ต้องอย่าลืมทำหน้าที่ภรรยาด้วยนะคะ ก็
อืม
ดูแลสามีอย่างดีใช่ไหมคะ
ครับ ดีมากครับ
โอ้ยอยากจะให้เบนมิกมาดูตรงนี้
<laughs>
โอเคเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ